ถล่มอีสานนอกรอบ มาทั้งฝนทั้งลม พายุแรงพัดสังกะสีปลิวออก 26 จังหวัดมีฝนวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในบางพื้นที่ 25 มีนาคม และหลังจากนั้น 26-28 มีนาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจากพายุฤดูร้อนชุดต่อไปจะเพิ่มมากขึ้น และหลังจากนั้น 29 มีนาคมถึง 2 เมษายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงบ้าง จะมีพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับฝนในชุดนี้ และในด้านของพื้นที่ฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ จากที่แอดมินแจ้งเตือนฝนในทุกวัน ก็ไม่เว้นจะเกิดเหตุการณ์ในด้านของพายุฤดูร้อนที่ส่งเข้ามานะครับ 24 มีนาคม 2567 เมื่อวานนี้ เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกา ได้รับรายงานข่าวจากเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยจังหวัดขอนแก่น ได้รับการประสานข้อมูลจากเครือข่ายเพื่อนเตือนภัย รายงานเหตุวาตภัยในเขตพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เบื้องต้นได้รับรายงานข่าว บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัย ในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในเบื้องต้น ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยจังหวัดขอนแก่น ส่วนในวันนี้ 25 มีนาคม ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของพายุฤดูร้อนในบางพื้นที่ จากสาเหตุและปัจจัย คือมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ส่วนปัจจัยเสริมคือมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้จากทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านดูแลสุขภาพในช่วงนี้ หลังจากนั้น 26 จนถึง 28 มีนาคม จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่างจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนมาที่ภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือทางตอนล่าง จะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ฟ้าร้องฟ้าผ่าอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิด ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 25-26 มีนาคม 2567 ภาคเหนือมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-25 องศาและสูงสุด 36-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยร้อยละ 10 ปริมาณฝนสูงสุด 10 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 39.1 องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่น ชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 36-38 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งฝนเมื่อวานนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 30 ฝนสูงสุด 11.5 มิลลิเมตรที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อุณหภูมิสูงสุด 38.9 องศาที่โกสุมพิสัยมหาสารคาม ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนร้อยละ 20 ส่วนมากลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาและสูงสุด 38-40 องศาจากลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคกลางเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 20 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งฝนสูงสุด 19.8 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ อุณหภูมิสูงสุด 39.7 องศาที่ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันทางตอนบนของภาคโดยจะมีฝนร้อยละ 40 บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาและสูงสุด 33-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละ 10 ฝนสูงสุด 1 มิลลิเมตรที่อำเภอฉวางนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด 38.7 องศาที่อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาและสูงสุด 36-38 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกไม่มีรายงานของฝนอุณหภูมิสูงสุด 39 องศาที่อำเภอเมืองสตูล ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาและสูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งกรุงเทพเมื่อวานนี้ไม่มีรายงานของฝน อุณหภูมิสูงสุด 37.5 องศาที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานี ต่อไปนี้จะพาไปดูด้านของพื้นที่ ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 4 ไอเทม ไม่ควรทิ้งไว้ในรถเสี่ยงอันตราย 1 อุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่ เช่น power bank โน้ตบุ๊ก iPad โทรศัพท์มือถือ ซึ่งมีแบตเตอรี่ที่ไวต่อปฏิกิริยาเคมี หากโดนความร้อนนานๆ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดลัดวงจรและระเบิดได้ 2 กระป๋องสเปรย์ มีทั้งสารเคมีและแก๊สถูกอัดแน่นในปริมาณมาก หากถูกความร้อนนานๆ ส่งผลให้สารเคมีและแก๊สขยายตัว จนเกิดการระเบิดได้ 3 ไฟแช็กหรือไม้ขีดไฟ เพราะมีสารเคมีและแก๊สสะสมที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง หากถูกความร้อนสูงอาจเสี่ยงต่อการจุดไฟ และเกิดระเบิดได้ 4 ขวดน้ำพลาสติก โดยเฉพาะหากมีน้ำอยู่ภายในขวด เมื่อวางไว้บริเวณที่มีอากาศร้อนจัด และแสงทำมุมกระทบพอดี จะกลายเป็นจุดรวมแสง ทำให้เกิดไฟไหม้ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ